จานเคกูอยู่ไหนอีกแล้ววะ เจ้าเก่าเจ้าเดิม แอคมาเลยจานโอ้โห2 วันติดคมจัดโอ้โห
ตาลายเลยดิ
โอ้โหกาลาตาสลายแม่ยิงตาลายเลย
4-1อ่ะ 4-1ไงน้อง
โอ้โหจุกจุก
แดกทั้งประเทศ
โอ้โห
ไอ้2 วันติดแล้วว่ะ
ทำไงอะ
เอาก็ไปเจอกันในบ้านดิใครอยากได้
โอ้ยอยากได้ชุดอัลบั้มอะอะไรอย่างเงี้ย
อยากโครงการเลยนะ
เออ
ไปเจอกันในบ้านให้3 ตัว 4 ตัวแค่นั้นแหละไปเจอกันในบ้านทางเข้าอยู่หน้าโปรไฟล์วันนี้เหรอ
โอเค อืม
ตัวเน้นทั้งประเทศยูโรปาลีก เซบีย่า เล่นสนามกลางที่ปุตกรัดอารีนาเจอกับโรม่าครับ
นะ นัดเดียวจบใช่ไหมนัดนี้
เซบีย่านี่ถ้วยนี้กดไปแล้วนะ7แชมป์
เอ้ย
เฮ้ยของเขาขึ้นชื่อแต่น้ำมูนี่ฤดูกาลที่แล้วแชมป์คอนเฟอเรนซ์มา
อืม
โอ้โหพูดแล้วขนลุกเลยนะมูเนี่ยโอ้โหวันนี้ไง
ปวดขี้
แนวต้านมาไม่มีใครเลยแนวต้านวันนี้ ด้วยแนวต้านไม่มีวันนี้ขอซื้อน้ำมูหน่อยกัน ชอบอ่ะพูดแล้วขนลุกไปแล้ว
จริงปะเนี่ย
ขนลุกเลยโหเห็นภาพเลยเนี่ยน้ำมูถือถ้วยแชมป์ฉลองแชมป์เนี่ยเฮ้ยไปก่อนเลยขับรถไปฉลองแชมป์ก่อน
น้ำมูไหวนะ เอ้ย เอ้ย เอ้ยเราจะไปไหนเนี่ย
ไปฉลองแชมป์ขับรถไปฉลองแชมป์
รถเนี่ยนะ
เออ
เอาดี
ไปแล้ว
เอ้ย โอ้เจอกันจาน